สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ It's like me นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งสำหรับช่อง It's like me นะครับ ได้มีโอกาสมาที่ KSP นะครับผม KSP เราเคยสมัยก่อนที่เราเคยมาทำคลิปกันนะครับ ก็จะมีซ่อมทีวี ซ่อมทีวี ซ่อมไมโครเวฟ ซ่อมเครื่องซักผ้านะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้คือเรื่องราคานะครับ เรื่องราคา เรื่องรายละเอียดว่าทีวีซ่อมได้ไหมยังไงกี่นิ้วอะไรเงี้ย มีอาการอะไรบ้างนะครับผม มีอาการอะไรบ้างนะครับผม มีอาการอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดเราจะมาซื้ออะไร เราจะซื้ออะไรยังไงนะครับผม ตอนนี้ก็เปิดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่ว่าสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์อ้าว
สวัสดีครับ
คลิปสวัสดีครับผมคลิปลองเที่ยวดูนะครับผม
สวัสดีครับ ครับครับ เดี๋ยววันนี้เรามาบุกโกดัง
อ่ะ
อะไหล่กันดีกว่า ซึ่งเราไม่เคยมาเนี่ยนานละ2 ปีแล้ว ซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากตามกาลและเวลา
อ่ะฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันก็ต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ต้องมีการปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะในเรื่องทั้งการเรื่องระบบนะระบบสินค้าหรือระบบออนไลน์
ครับ ใช่
หรือระบบแพ็ค
ครับ
หรือระบบจัดส่งเนี่ย
หลังบ้านมียังไงบ้าง
ใช่ เดี๋ยววันเนี้ยเราก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้มา
โอกาสดี ใช่
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีการสอนหาอะไร
อ่ะฮะ
อย่างเช่นแบบอย่างเนี้ยเราไม่รู้หรอกมันคืออะไรอ่ะ เราไม่รู้หรอก
ครับ
แล้วเราจะไปหามันยังไงเจอใช่ไหมเดี๋ยวเรามีคำตอบ
ครับ
นะเดี๋ยวติดตามเรามากันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ติดตามมาครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวตัดมาพาไปดูไปชมแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปรายละเอียดกันเลยอันนี้ฟิล์ม
ฟิล์มหน้าฟิล์มหลัง
หน้าฟิล์มหลัง
คือจริงๆแล้วว่าอยู่ระยะในการส่ง
อยู่ที่ขนส่งแต่พอมาถึงที่ผมแล้วเนี่ยครับมีที่เดียวเลยครับ
สมัยก่อนไม่มีนะ
ลูกค้ามาครับ
ครับสวัสดีนะขออนุญาตนะครับ
มาจากช่องทางไหนครับ
ผมเจอ พบร้านใน YouTube
ใน YouTube ใช่ไหมนี่ทีมงาน YouTube เนี่ยครับที่เขาทำเนี่ยครับ พบร้านใน YouTube ใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้ Philips ใช่ไหมครับอันนี้ขนาด
Philips ครับ Philips
กี่นิ้วไม่รู้
ตัวนี้น่าจะ50 นิ้ว
50 นิ้วอาการเป็นยังไงครับ
อะไรมา
จอภาพดำ
จอภาพเปิดมามันดำหมดเลย
ครับมีแต่เสียงภาพ
ไม่แสดงผล
อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะที่จอภาพดำเป็นที่หลอด backlight ตัวที่ส่องแสงสว่างเมื่อกี้ ครับผมก็เดี๋ยวจะให้ทีมช่างเขาเช็คดูก่อน
เช็คดูก่อนถ้าเป็นที่ backlight ก็โอ้โหไม่กี่ตังค์เอง
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่
โอ้โห
แต่มันแล้วแต่รุ่นว่ารุ่น คือหลอด backlight มันจะมีเยอะข้างใน เราเปลี่ยนแต่ละครั้งต้องเปลี่ยนทั้งหมด
งั้น
เปลี่ยนหลอดใดหลอดหนึ่งไม่ได้ ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลย
เช็คเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยว
ก็จะลง serial ใช่ไหมครับ
ใช่ลงไอ้ลูกค้าเซ็นรับบิลอะไรต่างๆก่อนนะครับ
อันนี้มารอรับเองเลยไหมครับ
ก็ต้องมันอยู่ที่ช่างนะครับ
อ๋ออยู่ช่างรอดูช่าง
ทำรอรับได้เลยครับ
อ๋อพอดีมาช่วงบ่ายด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวช่างก็จะทำรอรับให้นะครับ บอลเดี๋ยวทำรอรับลูกค้าเลยนะน้อง ลูกค้ารอรับเลยมาจากไหนครับเนี่ย
สาย 7ครับ
สาย 7ใกล้ๆนี่
ได้เดี๋ยวรอสักพักนะครับ
ก็คือถ้ามาที่นี่ก็รอรับได้เลย
รอรับได้เลยครับรอรับได้เลย
ถ้าเกิดมีธุระเอามาตั้งไว้แล้วกลับบ้านไป
ตั้งไว้ กลับบ้านไป
เราส่งตามไป
หรือลูกค้ามารับเองใหม่ก็ได้หรือส่งก็ได้
หรือส่งตามไปก็ได้
ใช่ใช่
ถ้าเราสมมติว่าตั้งไว้แล้วเราเดี๋ยวเรามีธุระ
ใช่แต่ส่วนมากลูกค้าอยากมารับเอง
รับเอง
serial มีอะไรแล้วก็มี
บิล
ลงรายละเอียด
เรียบร้อยมาถึงเราก็ เปิดใบรับเครื่องซ่อม
มั่นใจได้ไม่ต้องกลัวว่าหาย
เปิดใบรับเครื่องซ่อมอะไรเรียบร้อย ลองรุ่นเครื่อง
มีคนซ่อมด้วยนะ
รุ่นเครื่องผู้ซ่อมลูกค้าต้องเซ็นรับอะไรต่างๆครับตรงนี้ต้องมีหมดครับ
แจ้งรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างอาการยังไงอะไรเงี้ยจะได้
แต่ว่าของเราอย่างนี้นะครับคือเครื่องสมมติว่าลูกค้านำมาซ่อมแล้ว ถ้าลูกค้าคิดว่าแพงเกินไปลูกค้าไม่ซ่อม ทางเราจะไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นหรือลูกค้าให้มาตรวจเช็คก่อนว่าอะไรเสียประเมินราคาก่อน ประเมินแล้วลูกค้าบอกว่าแพงหรือไม่ซ่อมไม่คุ้มต่างๆไม่ซ่อมก็ได้ทางบอลเคสไม่คิดบริการใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
ไม่คิดค่าเปิดเครื่องด้วย
ไม่คิดเลยฟรีทุกอย่างครับฟรีทุกอย่างตัวนี้จอเสียครับนี่เปลี่ยนจอแล้วครับ65 นิ้ว
อันนี้คือเปลี่ยนเรียบร้อย
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม ฟิล์มยังติดอยู่เลยยังไม่ได้แกะออกเลยครับ
อันนี้คือเราจะให้ไปอย่างนี้เลยให้ลูกค้าไปแกะเอง
ลูกค้าไปแกะเองกันรอยกัน
ครับ
โดนอะไรเป็นรอยนี่ลูกค้าก็ไป
แต่จะ test ให้หมดเลย
ใช่ใช่
สมาร์ททีวีดิจิตอลทีวีทุกอย่างเปลี่ยนได้หมดเลย
แล้วถ้าเป็นจอสัมผัสมีไหมหรือจริงๆจอสัมผัส
ตอนนี้ยังไม่
ไม่มีเนาะโอเคยังไม่ค่อยมีด้วยจอสัมผัส
นะครับ
เขาจะเปิดบิลแล้วช่างเนี่ยอย่างเช่นช่างนายเอ
ครับ
รับทำเครื่องนี้
ครับ
ก็ต้องรับผิดชอบเครื่องนี้ไปต่อให้จะเป็นการเอาไปแล้วมีปัญหาคือคนชื่อเอก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ประสานงาน
ใช่รับผิดชอบ
ประสานงานลูกค้าว่ามีตึงเคสที่เนี้ยโอเคไหมอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ย้ำถึงเลยว่ายกทีวีมา
อันนี้พานา55 นิ้ว
ไม่มีค่าเปิดบริการ แต่เดี๋ยวนะ ปกติสมัยก่อนนะมันจะมีแบบว่าย้ำไปว่ามีแบบว่าซ่อม on-site ตามบ้านลูกค้า
บ้านลูกค้าคือตอนเนี้ยเนื่องจากสภาวะโควิดนะครับ ทาง KSP ก็ไม่ได้ออกบริการที่ซ่อมบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ให้ลูกค้า walk in มาอย่างเดียวนะครับหรือลูกค้าสามารถส่งมาได้ทางไปรษณีย์ได้ทางเคอรี่อะไรต่างๆ ก็ส่งมาซ่อมได้ครับอยู่จังหวัดไหนก็ส่งมาได้หมดเลยครับ
ก็เดี๋ยว add LINE มาคุย
ครับผมหรือว่า
ผ่านช่องทางได้
โทรมาสอบถามก่อนได้ทางช่องทางได้เลยครับ
ทั้งเพจทั้ง Shopee Lazada อะไรก็ว่ามา
ทั้งเบอร์โทรอะไรต่างๆ ได้หมดเลย Shopee Lazada
เดี๋ยวเราจะอย่าลืมนะเราจะปักเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องไว้ใต้คลิปให้
กับบริษัทเนี้ยทั้งหมดเลยจะไม่กักเลย
ครับ ครับ
อ่า
จะไม่กักเลยจาก
อ่า
ครับ
อยากคลิกไปดูช่องเขาก็เอาเลย
นี่อย่างนี้ นี่ อันนี้ส่งไปต่างจังหวัดครับ
อ๋อแพ็คอย่างนี้เลยนะ
นี่มาจากจังหวัดสุราษฎร์ครับ
ครับโอ้โหจาก
นี่ครับ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
ใต้เลย
ไอ้นี้เพิ่งส่งมาครับ
อ๋อเขาเพิ่งส่งมาโอ้โหนี่เขาแบบลูกทุ่งมากนะเขามาอันนี้ไม่ใช่กล่องของเขานี่
นี่ จากสุราษฎร์ครับ ใช่ใช่ไม่ใช่ของเขาครับนี่สุราษฎร์เนี่ยซูมเลยฮะสุราษฎร์นะครับ
เขาหากล่องมาใส่นะ ครับผมโอเค
จากสุราษฎร์ส่งถึง KSP
อันนี้คือเขาส่งมาเดี๋ยวเราจะแกะ
โอเค
จะแกะแล้วก็ซ่อมแล้วก็
มาวันนี้เลย
งั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับสุดท้ายและท้ายสุดเนี่ยผมก็ว่ายังไงแล้วเนี่ย
ส่งกลับ ครับผม
มาเช็คแล้วเปลี่ยนก็ยัง
คุ้ม
ครับ
คุ้มกว่า
ครับ
ก็ยังคุ้มกว่า
อือฮึ
ลูกค้าก็ยังเยอะนะผมว่าชั่วโมงนี้เนี่ยไปซื้อใหม่อ่ะมันเปลืองเงินเยอะสู้มาเสียซ่อมก่อนซ่อมให้ใช้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า
ครับ อ่าฮะ
ถูก
ครับ
ผมว่ายังไงแล้วเนี่ย
ประหยัดเงินไปก่อน
save
ยังไงก็คุ้มกว่า
ก็ประมาณ 35% อ่ะ
ใช่อย่างคอม
สมมุติว่าไปซื้อใหม่100ที่เนี่ย 3,500 35 บาท
อย่างคอมเมนต์บางคอมเมนต์แม่บอกซื้อใหม่คุ้มกว่าเนี่ยผมว่ามันไม่จริงเสมอไป
อันนี้ มันแล้วแต่
มันแล้วแต่
ลูกค้า
โอ้ซื้อใหม่ยังไงก็เสียเต็มอ่ะ
ครับผมโอเคนะ
เนาะ
ก็ประมาณนี้ก็
จ้างั้นเดี๋ยว
ฝากไว้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ตามเรามา ใช่เดี๋ยวมีช่องติดสไลด์ม
ก็เดี๋ยว ผมแนะนำแผนกนี้นิดหนึ่ง
ี
อันไหนไหน
ครับผมได้ครับ
ก็เติมนิดหนึ่ง
โอเคโอเค
ครับ
เฮ้ยด้วยบอลโลก
แผนกนี้ก็มีซ่อมไมโครเวฟเตารีดไอน้ำพัดลม
ไอ้ยา
เล็กๆก็ซ่อม
ลู่วิ่งนี่ ลู่วิ่ง
เออลูกโอ้ยลูกวิ่งด้วย
ลู่วิ่งนะครับ
เอาง่ายๆอะไรนะทุกอย่างที่เสียบปลั๊กได้
ทุกอย่างที่เสียบปลั๊กได้
ทุกอย่างที่เสียบปลั๊กที่ผมบอกเมื่อกี้ครับนี่ลู่วิ่งเนี่ย
ที่มีปลั๊ก
ลู่วิ่งเราสามารถ ทำได้ทุกรุ่น
โมทุกรุ่น ซ่อมได้ทุกรุ่น
ยี่ห้อครับ โดยเนี่ยช่างผู้ชำนาญการคุณนิรุตเขา
ช่างใหญ่ช่างใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สามารถ modify ได้หมดเลยครับ ตัวไหนหาบอร์ดไม่ได้ สามารถสั่งมา modify ได้หมดเลย
ที่เดียว
ขอให้ว่าลูกค้าทำแค่นั้นแหละ
ขอให้ยกมาซ่อมที่นี่
ใช่ใช่
เราจัดให้ได้
คือตอนเนี้KSP ทำอ่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง ที่มีปลั๊กเสียบ
ครับ
ที่มีปลั๊กเสียบนะ
เครื่องเสียงทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยที่มีปลั๊กเสียบครับทำได้หมดครับ
ครับผม
กลุ่ม AV กลุ่ม Appliance อะไรต่างๆทำหมดเลยครับ
เยี่ยมเลยครับ
เครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆทำหมดเลยนะครับ เนี่ย
ถ้า
เตารีด
ถ้าเตาลงเตารีดนี่ค่าบริการคิดยังไงครับถ้าเกิดแบบลูกค้าเขาอยาก
ก็เริ่มตั้งแต่ 500 บาทครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ 500 บาท
แต่ส่วนมากเราจะไม่เน้นค่าบริการครับ
ครับ
เน้นให้ลูกค้าทำให้ลูกค้าพึงพอใจ
ครับผม
อย่างพัดลมเหมือนกันอ่ะพัดลมค่าบริการอยู่ที่ประมาณ 50 บาท 100 บาทก็แล้วแต่ใช่ครับ
50 บาท100 บาท
ใช่ค่าบริการนะ
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำก็ซ่อม
ก็อยู่ที่ประมาณไม่กี่บาทครับ ตอนเนี้ยไม่กี่บาทครับ
ก็มีโดย
เพราะสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
รวมอะไรก็อยู่ถ้าอยากเปลี่ยนทั้งหมดก็
ครับ
พันต้นๆเองครับผมประมาณ1,200 1,300
คือพวกนี้จะมาตรฐานเดียวกันคือถ้าเกิดตรวจเช็คแล้วถ้าลูกค้าไม่พอใจจะซ่อม
คืนได้เลยครับ
ก็คืนได้เลย
ไม่คิดค่าบริการ
ไม่คิดบริการใดๆ
ไม่คิดในการค่าบริการตรวจสอบ
ใช่ครับ
ลูกค้าบอกว่าถ้าเปลี่ยนอย่างเงี้ย200 บาทลูกค้าบอกโอ้ย200 บาทแพงไปผมซื้อใหม่2,000ดีกว่าคุณยกกลับไปเลย
ใช่
เราไม่คิดอะไรเลย
ใช่ครับไม่มีค่าตรวจเช็ค
หรือลูกค้ามาเช็คแล้วว่าอะไรตัวเนี้ยเสียเนี่ยลูกค้าจะซื้ออะไรไปเปลี่ยนเองก็ได้
ซื้อที่นี่ก็มีที่นี่ก็มีอะไร
มีอะไร
ไปจ้างช่างข้างนอกก็ได้
ใช่
ซื้ออะไรจากที่นี่ไป
ใช่
ผมรู้แล้วผมไปเปลี่ยนเองข้างนอก
ไปเปลี่ยนเองก็ได้
ได้
หรือพ่อบ้านแม่บ้านไปทำเองก็ได้
โอ้โคตรใจกว้างเลยอะ
โอเค
คือเราKSP บริการลูกค้า
ครับ
ถ้าจะทำให้ลูกค้าประทับใจอยู่ในใจลูกค้าเราต้องบริการเขาก่อนนะครับ
โอเค เยี่ยมเลยครับ
ยอดแล้วเหมือนที่เท่าแก่บอกเลยนะ
ครับผม
บอกสุดยอดเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับผมว่ายังไงรายละเอียดเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกับช่องเราทริปลองเที่ยวดู Dad Mom is like me นะครับผมก็จะมาแบบประจำ
พามาดู
เรื่อยๆ
นะพามาอัปเดตให้ดูอย่างเงี้ยเป็นประโยชน์กับประชาชนนะ
ครับผม
ได้ดูว่าตอนนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เราก็อะไรซ่อมได้ก็ซ่อมไปก่อน
ครับผม
นะ
โอเค
เนี่ย
หวยออก
ซื้อยังเอายังเนี่ยเบอร์ไหนวะเนี่ยรางวัลที่4แล้วเฮ้ย
ครับผม
ถึงแม้จะเป็นบริษัทที่เริ่มต้นใหม่ๆเล็กๆแต่ก็โอ้โคตรมันเลยอ่ะ
มีขับขาเดินตัวเองนะฮะแข็งแรงมากแข็งแรงมากนะครับเป็นนักวิ่งด้วยวิ่งมาแล้ว
ออเดอร์มาปุ๊บก็ห่อปุ๊บ
ก็มีทั้ง Sony LG
เรื่องอะไรนะครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกหาไม่พบมาที่ KSP เป็นจบ ถ้าที่ผมไม่มีแล้วก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วประเทศไทย มันที่สุดของที่สุดนะครับ
โอ้โห